สวัสดีครับ วันนี้มา unbox นะฮะ beyblade x Random Booster bx สามสิบห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีตัว rare เป็น Black Shield นะฮะ เบสตัวใหม่ พร้อมบิดตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้นะ เต่า rare และที่สำคัญสร้างความฮือฮานะฮะ ก็คือตัวนี้มีซีรีส์ ยู เอ็กซ์ ติดมาตัวหนึ่งนั่นก็คือ Wizard Rod นะ ซึ่งมีตัวนี้ด้วย Phoenix Field Feather อะไรเนี่ยแหละนะ อ่า Phoenix ตัวนี้เคยมีในรูปแบบตัวพิเศษสีแดงนะ ซึ่งก็ไม่ได้หาซื้อได้แบบว่าเปิดกล่องได้นี่แหละ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่ามันมาจากมาจากหนังสือหรือมาจากกล่องตัวพิเศษอะไร อันนี้คือไม่รู้นะ ซึ่งเพื่อเป็นการนี้ผมก็เลยซื้อแบบ full set มาไม่ให้เสียเวลานั่ง random นะฮะ ผมซื้อมาทั้งหมด หก ตัว ซึ่งได้ครบตามนี้เลยนะ จากร้านของเล่นเต็มตู้นะฮะ ก็ไปพีมาเนี่ยแหละ อ่ะ เพื่อใช้เอาเพื่อเอาตัวนี้มาทำ combo เล่นให้ดูด้วยนะครับ Black Shield เก่งไหมไม่รู้ แต่ว่า Black Shield เป็นสาย defense นี่ ซึ่งสาย defense พร้อมกับบิดดี บิดดีก็เดี๋ยวไปดูของจริงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมี Black Shield ตัว เก้าแปดศูนย์ บิดบอลด้วยนะ เสียดายตัวนี้ที่ไม่มี Ratchet อ่า สี่ สี่เจ็ดศูนย์ นะ เพราะผมอยากได้ สี่เจ็ดศูนย์ อยู่เพื่อมาทำ เอ่อ เพื่อมาทำคอนเทนต์เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันนะครับ โอเคครับ เนื่องจากว่าผมซื้อ full set มาอย่างที่บอกเนาะ กล่องแรกที่แกะได้ก็คือเบอร์ศูนย์หนึ่งเลยนะฮะ Black Shield ขอปิดตัวสแกนไว้นะ เดี๋ยวโดนเอาไปแลก point นะ โอเค เบส Black Shield นะ เต่าขนองนะครับ สาย defense ตัวรูปแบบเบสเหมือนก็จะมีปุ่มบางๆเบาๆนะ เหมือนน่าจะเคาน์เตอร์ได้นะ ไม่รู้จะเหมือน Night Shield ไหมนะ อันนี้ Black Shield อันนี้บิดดี บิดดีใช่ไหม ใช่ บิดดีจะมีความแหลมคล้าย needle แต่ว่ามีตะปุ่มตะป่ำซึ่งไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะฮะ และและเชส สี่หกศูนย์ ซึ่ง ปกติพวกสายสาย defense อ่ะมันจะเป็น แปดสิบ ซึ่งมีตัวนี้ที่เป็น หกสิบ ที่ให้มาเป็น stock combo ก็เลยไม่รู้ว่ามันกัน burst หรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ก็มาลองดู อ่ะลืมลืมลืม เดี๋ยวเอา ตัว base Night Shield มาก่อนนะ ลองเทียบกับตัว Night Shield นะ ก็ มันจะมีความเรียบมนจะไม่เหมือนกับตัว base ของ Black Shield ซึ่งมันจะดูมีตะปุ่มตะป่ำสามารถน่าจะเคาน์เตอร์ได้ดีกว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนัก แต่ละชิ้นดูนะฮะ ในส่วนน้ำหนักแต่ละชิ้นนะครับ ก็จะให้ค่าหนักประมาณนี้นะ ตัว base จะอยู่ที่ สามจุดสาม ตัว ratchet จะอยู่ที่ หกจุดสองสาม และตัวบิดจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ ซึ่งพอน้ำหนักมารวมกันจะได้ความหนักอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองแปด เบาหรือเปล่าไม่รู้ ลองเอา Night Shield Original มาใส่ สี่จุดสองหนึ่ง Black Shield หนักกว่านะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการวิ่งของตัว Black Shield กันเนาะ อันนี้ผมให้ดูเทียบกับตัวบิด นะฮะ บิดดี้ตะปุ่มเยอะกว่า แต่บิด needle จะเป็นเขียวล้วนๆ แต่ว่าปลายความแหลมเนี่ย บิดดีจะแหลมน้อยกว่า needle ซึ่งไม่รู้ว่า ทำส่งผลต่อต่ออะไรบ้างนะ ทั้งการยืนหรือว่าการเคาน์เตอร์จะทำได้ดีไหม ก็เดี๋ยวเอามาลองวิ่งดูก่อน และเดี๋ยวถัดมาก็จะเป็นการลองเอามาชนกันดูนะฮะ ในส่วนรูปแบบการวิ่งของ Black Shield นะครับ ก็จะวิ่งแบบนี้นะ จัดว่า ค่อนข้างนิ่ง มีส่ายเล็กน้อยนะครับ อ่า โอเค battle โอเคครับ ต่อไปนี้จะเป็นการ battle กันนะฮะ โดยคู่แรกที่เราจะให้เจอกันก็คือ Black Shield กับ Night Shield นะ สาย defense กับสาย defense ก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ สังเกตว่าตัว base ของ Night Shield จะดูเหมือนหนักกว่า Black Shield หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ มาลองดูกัน หนึ่ง สอง เหมือนการเหวี่ยงของ Night Shield จะเหวี่ยงหมุนได้เยอะกว่า Black Shield นะฮะ Black Shield เหมือนจะประกอบมีส่วนประคองของความเป็น balance อยู่ด้วยนะ และก็ Black Shield ชนะนะฮะ อ่ะเจออีกรอบเดียวอยากรู้ โอเคหนึ่งสองอ้าว burst เฉย เฮ้ย โหดว่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า อ่า เป็นรัฐ เป็นตัว ดัชเชสที่มันอยู่ต่ำนะ มันเป็น สี่หกศูนย์ ทำให้มันสามารถที่จะ burst ตัวซีรีส์แปดสิบได้นะฮะ หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ โอเค ลองเจออีกคู่ดีกว่า รอบนี้จะเอา Black Shield นะฮะ อ่า สี่หกศูนย์ เนาะ เจอกับพยัคฆ์ขาวที่เป็น อ่า Bit Point นะ แล้วก็ตัวเป็น สี่แปดศูนย์ นะ ดูซิว่าจะงัดเขา burst ได้อยู่ไหมนะฮะ เจอกัน หนึ่งสอง Black Shield burst ก่อน โอ้พยัคฆ์ขาวนี่ก็โหดว่ะ ขออีกรอบนะกัน Bit Point นะฮะ สาย balance นะ เจอกับ Black Shield นะ ปิดดีสาย defense นะฮะ หนึ่งสองอ่าตั้งรับรอแล้วอ่าอ่าเอ๊ะรอบนี้พยัคฆ์ขาวจะแพ้ว่ะ ไอ้ยะแพ้เว้ยเอ๊ะคู่สุดท้ายนะครับ ลองเจอ stamina หน่อยนะฮะ มันจะเป็นยังไงนะฮะ Black Shield กับวิสาไดโร่นะฮะ ลองเจอกับตัวตัววิสาลอสไหมผมว่าถ้าเจอกับวิสาลอส Black Shield แพ้แน่นอนนะอึดถึกทนขนาดนี้นะฮะหนึ่งสองอ้าววันนี้มีมันไว้ดูเชิงเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไอ้ Black Shield จะแพ้ไหมเนี่ย แพ้แน่เลยว่ะ ดูจากสภาพแล้วนั่นไงอ่าขออีกรอบนะรอบสุดท้ายละหนึ่งสอง รอบนี้มีสิทธิ์ชนะปะเนี่ย รู้สึกว่าวิชาโลกเสียแรงเยอะนะแต่ก็ถึกกว่าอยู่ดีอ่ะ อ่า อ่าวิชาแอโร่หมดแรงทีหลังนะฮะ Black Shield แพ้แล้ว ใช่ โดยรวม Black Shield อาจจะต้องไปปรับ combo เพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าการที่เขาให้ Ratchet ที่เป็น แบบหกสิบเนี่ย ผมว่า เขาต้องการจะกันไม่ให้ตัว Black Shield เนี่ย burst โดน burst ง่ายแล้วก็สามารถเคาน์เตอร์เขาได้นะฮะประมาณนี้เนาะ ก็ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่ลองอยากลองของแปลกนะฮะแล้วก็ซีรีส์เบเบก็น่าจะครบแล้วนะฮะ Black Shield ก็คือเต่าขนองนะแล้วก็ ตัว Phoenix Wing ก็หงแดงนะแล้วก็ โคแบ็กดากูนที่หมุนซ้ายก็จะเป็นมังกรฟ้าเนาะแล้วก็ White Tiger ก็เป็นเสือพยัคฆ์ขาวน่าจะครบซีรีส์แล้วในภาคเอกนะ โอเคครับคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะชอบถูกใจกดติดตามนะฮะอยากได้ combo อะไรก็ลองเสนอคอมเมนต์ดูก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูแล้วก็ test ให้ดูนะครับ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ